ยาแก้ปวดแบบไหนที่คนโรคไตไม่ควรกิน ถ้ามีอาการปวดคนไข้โรคไตต้องกินยาแก้ปวดตัวไหนดี จะไปทำให้อาการของโรคไตหรือทำให้การทำงานของไตนั้นแย่ลงได้ค่ะสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการหมอยามาตอบ ในคนไข้ที่เป็นโรคไตเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าจะมียาบางตัวที่คนไข้โรคไตไม่ควรทาน หรือเป็นข้อควรระวังข้อห้ามใช้ในคนไข้โรคไตเลย แต่จะมียาแก้ปวดอะไรบ้าง และถ้าคนไข้โรคไตจำเป็นต้องกินยาแก้ปวด จะกินยาแก้ปวดตัวไหนได้บ้าง วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
ก่อนจะเข้าไปชม ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆ มีสาระต่อสุขภาพแบบนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ
ในคนไข้ที่เป็นโรคไต ซึ่งในที่นี้จะหมายถึงคนไข้ที่เป็นไตเสื่อม ไตวายเรื้อรัง มีค่าการทำงานของไตลดลง คนไข้หลายๆคนคงพอจะทราบว่ายาแก้ปวดนั้นทำให้ไตวายได้มากขึ้น หรือทำให้ค่าการทำงานของไตนั้นลดลง ดังนั้นการใช้ยาแก้ปวดในคนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมไตวายจึงเป็นข้อที่ควรระมัดระวัง เพราะยาแก้ปวดนั้นจะไปทำให้อาการของโรคไตหรือทำให้การทำงานของไตนั้นแย่ลงได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วในคนไข้โรคไตเสื่อม ไตวายเรื้อรังก็ต้องแบ่งระยะออกให้ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าในคนไข้โรคไตนั้นก็จะมีหลายระยะ โดยที่ในระยะหรือความรุนแรงของโรคไตที่จะต้องควรระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาแก้ปวดเป็นพิเศษ นั่นก็คือตั้งแต่ระยะที่ 3 ขึ้นไปค่ะ นั่นก็คือมีค่าการทำงานของไตน้อยกว่า 59 ลงมานะคะ เนื่องจากว่าในภาวะนี้การกรองของไตนั้นจะลดลงค่อนข้างมาก การที่จะขับยาขับของเสียต่างๆก็จะลดลงตามมา และอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือยาแก้ปวดนั้นจะไปกระตุ้นทำให้ค่าการทำงานของไตลดลงอย่างมากและรวดเร็วด้วยค่ะสำหรับยาแก้ปวดที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนั้นนะคะ ที่เราพูดถึงกันมานะคะ ก็คือยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID หรือที่เรียกว่ายาต้านอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ ซึ่งสาเหตุนั้นเกิดจากการที่ยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID นั้นไปหดหลอดเลือดนะคะทำให้ มีการกรองของไตมีการไหลเวียนของเลือดเข้าไปในไตได้ลดลงนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเมื่อได้ทานยาแก้ปวดกลุ่มนี้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็ยิ่งจะกระตุ้นทำให้ค่าการทำงานของไตนั้นลดลงอย่างมากค่ะ ยกตัวอย่างชื่อยาในกลุ่ม NSAID นะคะ เช่น ยาไดโคลฟีแนก ไอบูโพรเฟน ไพร็อกซิแคม หรือแม้แต่แอสไพรินเองที่สมัยก่อนนิยมใช้ในการบรรเทาอาการปวดต่างๆ แต่ในปัจจุบันก็มีความนิยมในการใช้ลดลงค่อนข้างมากแล้วนะคะ และนอกเหนือจากนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นยา NSAID ในกลุ่มใหม่ เช่น ซีลิคอกซิบหรืออิโทริคอกซิบก็มีผลทำให้ค่าการทำงานของไตลดลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นในคนไข้โรคไตควรที่จะระมัดระวังการใช้ยากลุ่ม NSAID นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากแพทย์หรือเภสัชกรก่อนใช้ยานะคะ และถ้าเป็นคนไข้โรคไตในระยะที่ 4 หรือมีค่าการกรองของไตน้อยกว่า 30 ลงมานะคะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ยากลุ่ม NSAID นี้เลยนะคะ ในคนไข้ไตวายเรื้อรังที่มีค่าการทำงานของไตน้อยกว่า 30 นั้นนะคะ ถ้ามีอาการปวดและจำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดยาที่สามารถใช้ได้ก็คือพาราเซตามอลค่ะ ซึ่งบางคนจะเข้าใจว่าการกินยาพารานั้นทำให้ไตวายได้มากขึ้น จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่ายาพารานั้นไม่ได้มีผลเกี่ยวกับค่าการทำงานของไต และไม่ได้มีการขับออกที่ไตนะคะ จะอาศัยการขับออกทางตับเป็นหลักค่ะ ดังนั้นยาพาราจึงสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยในคนไข้โรคไตนะคะ แต่อย่างไรก็ตามควรที่จะทานยาอยู่ในขนาดที่เหมาะสมกับร่างกายก็คือ 10-15 มิลลิกรัมต่อกิโลต่อครั้งนะคะ และควรที่จะเว้นระยะห่างในการกินยาแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า 4-6 ชั่วโมงค่ะ แต่ก็เชื่อว่าหลายๆ คนทานยาพาราแล้วยังไม่หายปวดใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งที่สามารถทานได้นั่นก็คือยาทรามาดอลค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะได้รับการพิจารณาจากแพทย์ก่อนนะคะสำหรับตัวยาทรามาดอลนั้นมีผลข้างเคียงเช่นเดียวกัน แต่ไม่ได้มีผลกระทบทำให้ค่าการทำงานของไตลดลง แต่ในคนไข้บางคนเมื่อกินแล้วอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนได้นะคะ ซึ่งตรงนี้แก้ได้โดยการทานหลังอาหารทันทีนะคะ ก็คือห้ามทานตอนท้องว่างค่ะ เพราะว่าถ้ากินตอนท้องว่างจะไปกระตุ้นทำให้มีอาการเหล่านี้ได้มากขึ้น หรือในบางคนที่กินอาหารแล้วกินยาก็ยังมีอาการอยู่บ้าง ก็แนะนำว่าควรทานร่วมกับยาแก้คลื่นไส้อาเจียน เช่นดอมเพอริโดนเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ยาตัวนี้อาจมีผลในคนที่อายุเยอะมีกิจกรรมเคลื่อนไหวทางกายน้อย หรือทานยาตัวนี้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน ที่พบได้บ่อยก็คือทำให้ท้องผูกนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทานอาหารที่มีกากใยน้อย ดื่มน้ำน้อย มีการเคลื่อนไหวร่างกายได้น้อยค่ะ วิธีแก้ก็คือทานยาทรามาดอลให้น้อยที่สุดเท่าที่จะควบคุมอาการได้นะคะ หรือในบางคนที่ยังจำเป็นต้องทานต่อเนื่อง ก็อาจจะต้องเสริมยาระบายควบคู่ไปด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแก้ที่สาเหตุด้วยนะคะ ก็คือทานอาหารที่มีกากใยมากขึ้น ดื่มน้ำเปล่ามากๆ และพยายามขยับร่างกายให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ลำไส้ได้เคลื่อนไหวได้มากขึ้นด้วยค่ะ นอกเหนือจากการทานยาเหล่านี้แล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่คนไข้โรคไตสามารถที่จะใช้ควบคู่ไปกับการรับประทานยา หรืออาจจะใช้บรรเทาอาการปวดก่อนที่จะไปทานยาเหล่านั้นนะคะ นั่นก็คือยาใช้ภายนอกไม่ว่าจะเป็นยาหม่องหรือว่าพวกยาทาที่บรรเทาอาการปวดนะคะรวมไปถึงที่อาจจะทำเป็นรูปแบบต่างๆ เช่นพวกสเปรย์เป็นครีมทาถูนวดแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดได้ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนการรักษาด้วยวิธีอื่นนอกจากการใช้ยานะคะ ก็จะเป็นการประคบร้อน การทำกายภาพบำบัด และที่สำคัญเลยต้องหาสาเหตุนะคะ ว่าที่มีอาการปวดนั้นเกิดจากอะไร เพื่อที่เราจะได้รักษาได้ตรงจุด และใช้ยาให้น้อยที่สุดค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับยาแก้ปวดที่ควรจะหลีกเลี่ยงในคนไข้โรคไตวายไตเสื่อม และยาแก้ปวดที่สามารถใช้ได้ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคนไข้หลายๆคนนะคะ หรือถ้าใครมีวิธีดีๆในการลดอาการปวดก็สามารถมาแชร์กันได้ คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
ก่อนที่จะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเราช่วยกดให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้รับคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพท่านส่งตรงถึงบ้านทุกๆวันค่ะ และอีกช่องทางในการที่จะติดตามเราได้ก็คือ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่ Line OA ของเรานะคะ @บัณฑิตคลินิก @bunditclinic ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด สามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ที่คลินิกของเราค่ะ อยู่จังหวัดอุบลทั้ง2สาขานะคะ โทรนัดหมายจองคิวได้ที่เบอร์ 0853699977 ค่ะ 0853699977 ค่ะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ